สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ พบกับครูอ้ออีกแล้วนะคะ วันนี้ครูอ้อก็ออกมาไลฟ์นะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านการขายนะคะ หรือว่าการสร้างทีมเซลล์อสังหาริมทรัพย์นั่นเองค่ะนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะ อาจจะเห็นฉากดูเป็นห้องตัวอย่าง ใช่ ก็คือครูอ้อมาไลฟ์ที่คอนโดครูอ้อเองนะ วันนี้ก็อยากจะมาพูดเกี่ยวกับ การทำเขาเรียกว่าวิเคราะห์ลูกค้านะคะ ว่า 5 วิธีหรือ 5 ขั้นตอนเนี่ยในการที่ เขาเรียกว่ารู้ลูกค้ามาจากไหนเนี่ยสามารถทำให้ปิดโครงการได้แน่นอนนะคะเขาเรียกว่า customer journey นั่นเองค่ะนะคะ มีใครเข้ามาแล้วเอ่ย ถ้าเกิดมีใครเข้ามานะ เช็คเสียงนิดนึงนะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เสียงชัดภาพชัดนะคะ ทักได้ทักทายได้นะคะ จะได้ลองพูดคุยกันก่อนที่จะเริ่มเนื้อหานะคะ ครูอ้อก็อยาก พูดเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ลูกค้านั่นเองค่ะนะคะ ถ้าเกิดเราทราบว่าลูกค้าเนี่ยนะคะมาจากสื่อไหน หรือรู้ว่าเราเนี่ย โครงการเราหรือ บ้านที่เราทำกำลังขายเนี่ยค่ะมาจาก marketing ทำการตลาดเนี่ยสื่อไหนบ้างนะ ก็จะทำให้เราทราบ เส้นทางลูกค้าเนี่ยกว่าที่จะมาเจอลูกค้าเนี่ยต้องผ่านเส้นทางอะไรมาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้น การวิเคราะห์ customer journey เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ มันไม่ได้แค่ฝ่ายทางด้านการตลาดแหละ ทางเซลล์ค่ะหรือว่าทีมขายก็ต้องวิเคราะห์ในส่วนของ customer journey ให้ได้ด้วยนะคะ customer journey คืออะไร customer journey ก็คือเส้นทางที่ลูกค้าค่ะนะคะ ก่อนที่จะมาเจอเราหรือโครงการบ้านหรือคอนโดที่เราขายอะค่ะนะคะ ว่าผ่านอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็มาเป็นลูกค้าเรานะคะ แล้วก็ซื้อ จนกระทั่ง ใช้ก็คือการอยู่อาศัยเนี่ยนะคะ ตลอดเส้นทางเนี่ยเขามีความคิดความอ่านยังไงอะค่ะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทางที่ดีมากสำหรับนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หรือเจ้าของโครงการสามารถนำไปปรับใช้หรือปรับสินค้าได้ค่ะทำไม sales team จะต้องรู้เรื่อง เส้นทางลูกค้าว่ามาจากทางไหน เหมือนที่บอกค่ะ สินค้าที่เป็นบ้านหรือคอนโดเนี่ย เป็นสินค้าราคาหลักล้านใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราใช้เซลล์ที่ไม่มีประสบการณ์ในการวิเคราะห์ลูกค้านะคะ ทางด้านฝ่ายการตลาดเนี่ยก็ใช้เขาเรียกงบประมาณในการทำการตลาดเป็นจำนวนมากหลายๆล้านเลย แต่ เซลล์เนี่ยไม่สามารถวิเคราะห์ ลูกค้าได้ว่าตรงกลุ่มหรือเปล่า นะคะ หรือว่าทำให้เขาเรียกว่า target group แบบผิดหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้ค่ะครูอ้อจะมาพูดเรื่อง 5 วิธีนะคะ 5วิธีหรือ 5 ขั้นตอนนะคะถ้าเกิดลูกค้ามาทางไหนเนี่ยสามารถปิดโครงการได้แน่นอนค่ะนะคะก็คือข้อที่1เลย คือการชวนลูกค้าให้เข้ามานั่นเองนะคะข้อที่1เนี่ยเหมือนที่บอกค่ะ การที่ฝ่ายการตลาดนะคะออกแคมเปญนะคะไม่ว่าจะเป็นออกทาง Facebook นะคะหรือว่ามีทางด้านออฟไลน์เลยป้ายหน้าโครงการนะคะหรือว่าจะเป็นการทำ Google Ad หรือว่า Google Word นั่นเอง แต่ว่า เมื่อลูกค้าเข้ามาแล้วค่ะ เซลล์อะค่ะก็ไม่ได้ติดต่อลูกค้าหรือว่าเขาเรียกว่าไม่มีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าปล่อยให้ลูกค้ารอคอยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเซลล์ค่ะที่มีประสิทธิภาพนะคะการที่ชวนลูกค้าหรือมีการนัดหมายลูกค้าอย่างทันท่วงทีค่ะคือเป็นเซลล์ที่มีคุณภาพนะคะถ้าเกิด การที่ปล่อยให้ลูกค้าเนี่ย ปล่อยให้ลูกค้ารู้สึกว่าความอยากของลูกค้าหายไปก็คือตอนณวันนั้นเนี่ยลูกค้า search หาเรานะคะติดต่อเรานะคะกว่าที่จะมาถึงเราเนี่ยลูกค้าอาจจะมี journey customer journey ที่หลายอย่างอย่างเช่น อาจจะเห็นทางเพจ Facebook นะอาจจะ เห็นที่ป้ายหน้าโครงการนะหรือว่าอาจจะมีการบอกต่อนะคะแต่กว่าจะมาถึงที่ลูกค้าติดต่อเราเนี่ยหมายความว่าฝ่าย marketing เนี่ยก็ได้จ่ายเงิน ไปเป็นจำนวนมากแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเซลล์ที่มีประสิทธิภาพจะต้องรีบติดต่อลูกค้าและนัดหมายลูกค้าให้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าความอยากของลูกค้าค่ะในณตอนนั้นเนี่ยอยากที่จะมาดูอยากที่จะเข้ามาดูนัดหมายเนี่ย คือความอยากก็ยังมีอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดเซลล์ไม่ติดต่อไปความอยากนั้นก็หายไปเพราะฉะนั้นนะคะ lead ที่เข้ามาใน lead นั้นน่ะก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่าไม่มีการนัดหมายก็ทำให้การจ่ายเงินการตลาดเนี่ยก็เสียเปล่านะคะ และข้อที่2ค่ะนะคะคือการทำให้ลูกค้าเชื่อ เหมือนที่บอกค่ะการที่ฝ่ายการตลาดได้ออกคอนเทนต์นะคะการทำคำที่โดนใจหรือออกแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆนะคะหรือสร้างตัวตนเกี่ยวกับโครงการนะคะที่ทำการขายอยู่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเชื่อแล้วแหละว่าโครงการเนี่ยที่ตั้งอยู่ตรงไหนนะคะมีตัวตนเป็นยังไงนะคะเจ้าของโครงการเป็นยังไง นะคะแต่ว่าเหมือนที่บอกค่ะโครงการอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดค่ะก็ต้องใช้เขาเรียกว่า นะปฏิสัมพันธ์ในการที่จะพูดคุยเพื่อสร้างความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นค่ะเซลล์ที่มีคุณภาพค่ะก็จะต้องเป็นเซลล์ที่เป็นมืออาชีพนะคะสามารถทำให้ลูกค้าเชื่อได้มีความมั่นใจในโครงการนะคะสามารถที่จะเล่าเรื่องได้ว่าโอเคโครงการที่ทำการขายเนี่ยนะกว่าจะได้มาเนี่ยยากลำบากขนาดไหนนะคะและสิ่งสำคัญอ่ะเป็น keyword เลยนะคะเซลล์ที่มีประสิทธิภาพค่ะจะต้องทำให้ลูกค้าเชื่อ เชื่อได้ว่าการที่ลูกค้าซื้อบ้านและคอนโดที่โครงการนี้จะทำให้เขามีความสุข นะคะจะทำให้เขามีบ้านในฝันที่เขาต้องการได้ อันนั้นค่ะคือสิ่งที่ทำให้เขาเรียกว่ากระตุ้นนะคะกระตุ้นให้ลูกค้าเชื่อนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะข้อที่3นะคะ คือทำให้ลูกค้าช็อป เมื่อลูกค้าค่ะได้มีการชวนนะคะและทำให้เชื่อแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญค่ะก็คือการทำให้ลูกค้าช็อปคือการทำให้ลูกค้าซื้อนั่นเองค่ะนะคะเพราะว่าลูกค้านะคะเมื่อ เขาเรียกว่ามีความ ตรงความต้องการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทางด้านราคานะคะทำเลที่ตั้งนะคะหรือว่าสินค้านะคะแต่สิ่งที่จะกระตุ้นให้เขารู้สึกว่าการที่จะ ซื้อได้เนี่ยก็คือเซลล์นั่นเองเซลล์จะต้องมีเทคนิคในการปิดการขายนะคะจะต้องมีการต่อรองนะคะมีการเขาเรียกว่า negotiate หรือว่ามีการทำให้ลูกค้ารู้สึกพึงพอใจในการที่จะจบดีลให้ได้นะคะเพราะเป็นไปไม่ได้เลยที่ลูกค้าจะ เขาเรียกว่าขายทางออนไลน์เนาะเพราะว่าเหมือนที่บอกค่ะบ้านและคอนโดเนี่ยเป็นสินค้าที่ราคาแพง การที่ปฏิสัมพันธ์นะคะมีการโต้ตอบนะคะมีการพูดคุยนะคะเพื่อทำการปิดการขายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นค่ะในขั้นตอนนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เซลล์ค่ะจะต้องทำนะคะจะต้องมีการฝึกฝนนะคะในเรื่องการปิดการขายนะคะ และอย่างหนึ่งค่ะ การที่ ลูกค้าจะซื้อเนี่ยเขาก็อยากจะซื้อกับเซลล์ ที่มีความรู้ความสามารถที่สามารถที่จะแนะนำเขาได้และสามารถที่จะเปรียบเทียบได้นะคะว่าโครงการไหนดีมากเหมาะกับเขาบ้างตรงไหนนะคะอันนี้สำคัญค่ะ และขั้นตอนที่4ค่ะ ทำให้ลูกค้าใช้นะคะขั้นตอนนี้ค่ะเหมือนที่บอกค่ะครูอ้อจะพูดกับโครงการที่เป็นลักษณะขายกระดาษเนาะหรือว่า off plan นั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นโครงการที่เสร็จแล้วนะคะลูกค้าสามารถที่จะเห็นบ้านจริงเห็นคอนโดห้องจริงๆแล้วลูกค้าก็จะไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีปัญหาทางด้านการใช้ก็คืออยากที่จะใช้และอยากที่จะอยู่โดยเร็วที่สุดนะคะแต่ว่าเหมือนที่บอกค่ะถ้าเกิดขั้นตอนนี้ค่ะ เซลล์หรือพนักงานขายอะค่ะนะคะจะต้องทำงานร่วมกับใครเอ่ยก็คือจะมีฝ่ายก่อสร้างนะเจ้าของโครงการแล้วก็ CS นั่นเองอะค่ะ โครงการที่ขาย off plan ก็จะมีระยะเวลาในการที่จะสร้างจนถึงเสร็จใช่ไหมคะ การที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย ใช้หมายความว่าโอนเนี่ย หมายความว่าภาพก็ต้องตรงปกด้วยตรงปกยังไงก็คือถ้าเกิดการก่อสร้างที่ดีนะคะมีการประสานงานที่ดีเจ้าของโครงการมีจริยธรรมนะคะการขาย ก็คือขายตรงตามสเปคนะคะลูกค้า ก็อยากที่จะโอนอยู่แล้วก็อยากที่จะใช้ของอยู่แล้วนะคะข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะจะเป็นตัววัดเลยค่ะว่าถ้าเกิดเจ้าของโครงการนะคะ ทำของมาดีเนี่ยนะคะยังไงค่ะลูกค้าก็อยากที่จะใช้ อยู่แล้วค่ะแล้วก็ถ้าเกิดคุณภาพดีนะคะของที่ลูกค้าได้เป็นของที่คุณภาพดีนะคะลูกค้าก็อยากที่จะซื้อเพิ่ม หรือว่ามีการเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ที่ดีในการที่จะ บอกต่อนะคะกับ บุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือญาติพี่น้องนั่นเองค่ะนะคะ โอเคค่ะ และขั้นตอนที่5ค่ะเป็นขั้นตอนที่เรียกว่าสำคัญที่สุดนะถ้าเกิดเจ้าของโครงการหรือนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ท่านใดเนี่ยทำถึงขั้นตอนนี้ได้เนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่ดีที่สุดเลยก็คือเป็นขั้นตอนทำให้ลูกค้าชูและชมนั่นเองนะคะขั้นตอนนี้ค่ะ เจ้าของโครงการท่านไหนอะคะนะคะถ้าเกิดมี สามารถทำถึงขั้นตอนนี้ได้หมายความว่า นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หรือเจ้าของโครงการนั้นนะคะมีฐานแฟนนั่นเอง มีฐานแฟนยังไงก็คือมีการบอกต่อนะคะให้ญาติหรือเพื่อนนะคะมาซื้อกับโครงการหรือเจ้าของโครงการนั้นนะคะที่ลูกค้ามีความรู้สึกว่าโอเคอยู่แล้วรู้สึกดีอยู่แล้ว มีความสุขดีนะคะแล้วก็คุณภาพดีอยู่แล้วมีการบริการหลังการขายที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ค่ะ พนักงานขายอะค่ะนะคะก็จะต้องมีการติดตามผลอย่างเช่น มีการ บอกลูกค้าว่าถามลูกค้าว่าอยู่แล้วเป็นไงบ้างคะดีไหมขอ คอมเมนต์ได้ไหมว่าดีไหมนะคะ โดยทำงานร่วมกันกับทาง CS นั่นเองนะคะ5ขั้นตอนนี้ค่ะจะเป็น5ขั้นตอนที่ครูอ้อบอกแล้วนะคะว่ามันจะเป็น5ขั้นตอนที่เป็น customer journey ที่สำคัญมากถ้าเกิดนะคะนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หรือทีมเซลล์เข้าใจเรื่อง customer journey ค่ะก็สามารถทำให้ เพิ่มยอดขายนะคะหรือว่าสามารถสร้างชื่อเสียงนะคะให้กับโครงการหรือการพัฒนาสินค้าถัดๆไปได้ค่ะและก็มีฐานแฟนที่สามารถที่จะซื้อซ้ำไม่ว่าจะเป็นการลงทุนซื้อซ้ำเพื่อปล่อยเช่าหรือว่าซื้อซ้ำเพื่อที่จะบอกต่อไว้อยู่เองหรือว่าบอกเพื่อนนั่นเองค่ะนะคะมีใครเข้ามาแล้วเอ่ย นะคะครูอ้ออาจจะขอพักนิดนึงนะมีใครเข้ามาแล้วเอ่ย ขอเช็คเสียงหน่อยเนาะมีใครได้ยินเสียงไหมอะไม่มีใครได้ยินเสียงเลย ไม่มีใครตอบเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะครูอ้อขอทวนนิดนึงนะว่า5ขั้นตอนเนี่ยถ้าเกิดเรารู้ว่าลูกค้าเนี่ย มาจากไหนบ้างนะมีขั้นตอนในการที่จะ บริการรู้ว่าลูกค้าค่ะอยู่ใน ขั้นตอนไหนค่ะเราก็จะสามารถที่จะเขาเรียกว่า ดูแลลูกค้าและกระตุ้นยอดขายได้นะถ้าเกิดเซลล์รู้5ขั้นตอนนี้ค่ะตั้งแต่นะคะขั้นตอนที่1คือการชวนลูกค้าให้เข้ามานะก็คือต้องชวนให้เร็วที่สุดมีการนัดหมายไม่ปล่อยให้ลูกค้ารู้สึกว่าเคว้งคว้างนะไม่ได้ข้อมูลเลยนะคะข้อตอนที่2ค่ะคือทำให้ลูกค้าเชื่ออันนี้สำคัญมากเซลล์ที่มี ประสบการณ์ขายมีการ training ที่ดีนะคะก็จะสามารถที่จะทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจมีความเชื่อว่าการที่เขาได้ซื้อนะคะบ้านหรือโครงการที่เราได้นำเสนอเนี่ยทำให้เขาอะมีความสุขหรือแก้ปัญหาที่เขามีอยู่ได้นะคะและขั้นตอนที่3ค่ะทำให้ลูกค้าช็อปเหมือนที่บอกค่ะลูกค้าเนี่ยเมื่อรู้สึกว่าสินค้านะคะตรงความต้องการไม่ว่าจะเป็นทำเลที่ตั้งราคา ลูกค้าก็อยากจะซื้อกับเซลล์ค่ะที่มีความจริงใจนะคะมีความสามารถที่จะแนะนำเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะเทคนิคในการปิดการขายนะคะเซลล์ก็จะต้องมีกลยุทธ์ในการปิด หรือว่าทำให้ลูกค้าช็อปนั่นเองค่ะ และข้อ4ค่ะคือทำให้ลูกค้าใช้ก็คือทำให้ลูกค้าค่ะรู้สึกอยากอยู่ รู้สึกที่อยากจะโอนนะคะ รู้สึกที่อยากจะใช้อยากจะอยู่บ้านนี้แล้วนะคะและมีประสบการณ์ที่ดีในการที่จะใช้นั่นเองค่ะ และขั้นตอนที่5นะคะคือทำให้ลูกค้าชูและชมค่ะก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยมีการชื่นชมนะคะมีการที่จะ แนะนำเพื่อนให้มาซื้อโครงการต่อๆไปหรือว่าสินค้าของ Developer ที่ทำการพัฒนาในโครงการถัดๆไปนั่นเองค่ะนะคะ โอเคค่ะ ครูอ้อเชื่อว่านะคะ5ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่เซลล์ หลายๆท่านอาจจะลืมไปว่าการที่เราค่ะบริหาร5ขั้นตอนนี้ค่ะก็สามารถทำให้เราเพิ่มยอดขายได้นะคะครูอ้อก็อยากจะฝาก5ขั้นตอนนี้ไว้นะเผื่อว่าบางคนอาจจะลืมขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไปนะคะเพราะบางคนอาจจะมองว่าแค่แบบลูกค้าเข้ามาแล้วก็ไม่ตรงเป้าหมายนี่นะคะลูกค้า budget ไม่ถึงนี่อันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่ซ้ำๆซากๆนะอาจจะไม่ใช่เป็นคำตอบที่สามารถพัฒนานะคะหรือว่าสามารถที่จะปรับเปลี่ยน การทำการตลาดนะคะให้ตรงกลุ่มเป้าหมายได้นะคะเพราะฉะนั้นเซลล์ที่ดีหรือเซลล์ที่เป็นมืออาชีพค่ะหรือมีความรู้อะค่ะก็จะต้องสามารถวิเคราะห์ลูกค้าได้ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เข้ามาจนถึงแบบปิดการขายจนถึงใช้นะคะจนถึงอยู่แล้วมีความสุขจนถึงกระทั่ง บอกให้ลูกบอกเพื่อนพี่น้องให้มาซื้อได้นะคะ วันนี้ครูอ้อก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะถ้าเกิด เพื่อนๆคนไหนนะชอบ คลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้ค่ะรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ครูอ้อด้วยเนาะนะคะวันนี้ก็มีข้อมูลก็ข้างหน้าก็จะมาพูดเรื่องอื่นอีกเนาะถ้าเกิดใครอะค่ะอยากที่จะฟังเรื่องไหนนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะครูอ้อก็จะหาข้อมูลเพื่อ มาบอกเพื่อนๆเองนะคะ งั้นวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย